ประชาชนติดอยู่กลางไฟสงครามนานหลายทศวรรษหลังสงครามระหว่างรัฐบาลอินเดียและกลุ่มลัทธิเหมานั้นยังไม่ยุตินะครับความขัดแย้งนี้ถ้าคนซึ่งศึกษาการเมืองในเอเชียใต้เนี่ยก็จะทราบดีว่ามันมีมานานแล้วแล้วหลังจากที่ผมได้เคยเรียนเกี่ยวกับเรื่องนี้ไปช่วงตั้งแต่อายุประมาณยี่สิบกว่าเนี่ยแล้วก็มาทำงานนะฮะเป็นนักข่าวเป็นพิธีกรเป็นนักวิเคราะห์ข่าวเป็นผู้ประกาศข่าวตามสถานีต่างๆนะครับมาจนถึงยุคสมัยที่กลายมาเป็นยูทูบเบอร์ที่บ้านเนี่ยไอ้ไฟแห่งความขัดแย้งซึ่งมันเป็นไฟสงครามในลักษณะนี้นานหลายทศวรรษเนี่ยมันก็เป็นไฟสงครามซึ่งซึ่งไม่ไม่มีการยุติวันนี้ผมตั้งใจหยิบมานำเสนอนะครับในกรณีที่ในปัจจุบันเนี่ยไทยกับกัมพูชานั้นก็มีความขัดแย้งกันในแบบที่ดูเหมือนว่าก็ไม่น่าจะมีโอกาสที่จะยุติได้โดยง่ายนะครับอันนี้ผมคิดว่า บี บี ซี เขาตั้งใจเขียนขึ้นมาให้เราเห็นเลยว่าตกลงแล้วในไอ้ความขัดแย้งที่มันเป็นไฟสงครามซึ่งมันสามารถปะทุขึ้นมาได้เสมอเนี่ยมันมีผลอย่างไรข้ามยุคข้ามสมัยนะครับคือมันก็ไม่ได้เหมือนนะครับแต่ว่าผมคิดว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างซึ่งนำมาเรียนรู้ได้อันนี้เป็นเวอร์ชัน บี บี ซี แผนกภาษาฮินดีนะครับประชาชนที่อยู่อาศัยในหมู่บ้านและชนเผ่าพื้นเมืองในพื้นที่ทางพื้นที่ตอนกลางและตะวันออกนะครับของอินเดียเผชิญกับความขัดแย้งระหว่างกลุ่มกบฏลัทธิเหมาและกองกำลังความมั่นคงของรัฐมาอย่างยาวนาน การก่อการของกลุ่มลัทธิเหมาซึ่งเป็นขบวนการติดอาวุธซึ่งมีเป้าหมายในการสถาปนารัฐคอมมิวนิสต์ดำเนินมาเป็นระยะเวลากว่า หกสิบ ปี และได้ฆ่าชีวิตผู้คนไปหลายพันรายรัฐบาลอินเดียเรียกขบวนการนี้ว่ากลุ่มสุดโต่งฝ่ายซ้าย หรือเป็น left wing extremists ซึ่งมีจุดเริ่มต้นจากการลุกฮือของชาวนาในรัฐเบงกอลตะวันตกนะฮะ Western Bengal นะฮะ เขาเรียกว่า left wing extremism นะครับในมุมมองของรัฐบาลอินเดีย เอาจริงไม่ผมไม่แน่ใจว่ามันสามารถเทียบได้กับ สถานการณ์ระหว่างไทยแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านน่าจะเทียบได้มากกว่า กับสถานการณ์นู่นนะที่ประเทศโคลัมเบียที่โคลัมเบียหรือในลาตินอเมริกาซึ่งเจออะไรแบบนี้เยอะนะครับเอาล่ะผมอ่านต่อ เขาบอกว่าทั้งทั้งหมดนี้มัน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 มีมาเป็นเวลาประมาณหกสิบปีได้นะครับหลังจากช่วงปีหนึ่งเก้าหกเจ็ดที่ชาวนาในรัฐเบงกอลตะวันตกลุกฮือ หลังจากนั้นภายในช่วงกลางทศวรรษ สองพัน กระบวนการดังกล่าวได้ขยายอิทธิพลไปเกือบหนึ่งในสามของเขตต่างๆทั่วประเทศอินเดีย โดยในปี สองพันเก้า นายกรัฐมนตรีมานโมฮานซิงห์เคยกล่าวไว้ว่ากลุ่มลัทธิเหมาเป็นภัยคุกคามในประเทศซึ่งร้ายแรงที่สุด เอาจริงแล้วไอ้ไอ้ข่าวนี้น่าจะเป็นข่าวที่ สามารถหยิบไปวิเคราะห์เชิงเปรียบเทียบกับเนปาลได้นะฮะว่าเนปาลเนี่ยเขาขาด แนวทางในการรับมือกับกลุ่มลัทธิเหมาอย่างไรนะครับแต่ว่าในอินเดียไม่แน่ใจว่านี้มันมีวิธีการรับมือหรือไม่มีเดี๋ยวผมจะอ่านต่อ รัฐบาลอินเดียได้กำหนดเส้นตายว่าจะยุติ การกำเริบของกลุ่มลัทธิเหมาภายในเดือน มีนาคม สองพันยี่สิบหก นะฮะ แล้วก็เริ่มดำเนินการปฏิบัติการด้านความมั่นคงอย่างเข้มข้นภายใต้ยุทธศาสตร์ปราบปรามอย่างไร้ความปราณีนะครับ แต่ว่ายุทธศาสตร์นี้มันก็ไม่ใหม่มากนะ ระหว่างเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสี่ ถึงเดือนกันยายน สองพันยี่สิบห้า กองกำลังความมั่นคงของอินเดียได้สังหารผู้ต้องสงสัย ว่าเป็นสมาชิกของกลุ่มกบฏได้มากกว่า หกร้อย รายละนะฮะ แล้วก็ตามข้อมูลเว็บไซต์ South Asia Terrorist Portal นะครับ หรือ South Asia Terrorism Portal หรือ เอส เอ ที พี เนี่ยในจำนวนผู้เสียชีวิตดังกล่าว มีสมาชิกระดับสูงหลายคนของพรรคคอมมิวนิสต์อินเดีย ลัทธิเหมา ซึ่งเป็นองค์กรซึ่งรัฐบาลสั่งห้ามดำเนินกิจกรรมด้วย เพื่อควบคุมพื้นที่ในกลุ่มลัทธิเหมา ซึ่งมีอิทธิพลรัฐบาลอินเดียได้จัดตั้งค่ายใหม่ เป็นค่ายทหารใหม่หลายสิบแห่งโดยเฉพาะในรัฐ ชัด ชัดดีสคระเนี่ยนะฮะสคอนเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นรัฐตอนกลางของประเทศประเทศอินเดีย ซึ่งมีประชากรชนเผ่าพื้นเมืองร้อยละสามสิบแล้วก็มีพื้นที่ป่าทึบเป็นจำนวนมากท่ามกลางการปราบปรามเมื่อต้นปีที่ผ่านมากลุ่มกบฏลัทธิเหมาได้ประกาศว่าพร้อมเปิดการเจรจาสันติภาพกับรัฐบาลอินเดียภายใต้เงื่อนไขบางประการ อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่รัฐบาลได้ปฏิเสธข้อเสนอการเจรจาโดยระบุว่าจะไม่มีการดำเนินการใดๆเว้นแต่กลุ่มกบฏจะยอมวางอาวุธ เจ้าหน้าที่ดังกล่าว เจ้าหน้าที่กล่าวว่าการปฏิบัติการของรัฐบาลไม่เพียงแต่จะมีความจำเป็นแต่ยังดูเหมือนว่าจะได้ผลงานตามเป้าหมายด้วยผมอ่านไปอ่านมาตอนแรกผมคิดว่า บี บี ซี เขียนเรื่องนี้มาเพื่อออกแบบให้เรานั้นตั้งคำถามเกี่ยวกับการใช้กำลังอ่านไปอ่านมาให้บทความนี้กำลังจะบอกหรือเปล่าว่าการใช้กำลังมันมีผลในทางที่สามารถปราบกลุ่มกบฏลัทธิเหมาได้นะฮะงั้นไม่ต้องใช้เป็นการเมืองเชิงเปรียบเทียบและอันนี้คงเปรียบเทียบไม่ได้กับอะไรละดูเหมือนว่าเป็นการปราบกบฏลัทธิเหมาที่อินเดียทำได้สำเร็จหรือเปล่าอันนี้ผมอ่าน บี บี ซี นะฮะรายงานประจำปีของกระทรวงมหาดไทยของรัฐบาลกลางที่ประเทศอินเดียเนี่ยเขาระบุว่ากองกำลังมั่นคงได้ดำเนินการปฏิบัติการต่อต้านกลุ่มลัทธิเหมามาเกือบสองเท่าในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสี่ เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันในปี สองพันยี่สิบสาม แล้วก็พบว่าจำนวนกลุ่มกบฏที่ถูกสังหารในช่วงเวลาดังกล่าวเพิ่มขึ้นถึงห้าเท่าขณะเดียวกันกลุ่มนักสิทธิมนุษยชนได้ออกมาแสดงความกังวลเกี่ยวกับผลกระทบด้านมนุษยธรรมจากการปฏิบัติการของรัฐบาลพื้นที่ซึ่งได้รับผลกระทบลัทธิเหมายังคงเป็นหนึ่งในพื้นที่ซึ่งยากจนและด้อยพัฒนาที่สุดของอินเดียแม้ว่าที่นั่นจะแวดล้อมไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์ก็ตามส่งผลให้ประชาชนทั่วไปโดยเฉพาะชนเผ่าพื้นเมืองต้องกลายเป็นผู้แบกรับภาระอันหนักหนาสาหัสของความขัดแย้งดังกล่าวอย่างไรก็ดีผมคิดว่าน่าจะมีนะที่เป็นการไปฆ่าผู้บริสุทธิ์โดยที่เป็นความผิดพลาดของฝ่ายซึ่งปฏิบัติการในการฆ่าแกนนำกลุ่มกบฏลัทธิเหมานะฮะมันก็คงจะมีผู้บริสุทธิ์ซึ่งโดนลูกหลงไปด้วยนะครับเป็น collateral damage นะครับอันนี้ผมผมเสริมนะฮะไม่ไม่ใช่ บี บี ซี เขียนมา บี บี ซี เขาเขียนมาอย่างนี้ว่าในเขตบัสดาของรัฐเบการัมเมตามีเนี่ยเขาบอกว่ามีกิจกรรมไว้ทุกข์ให้กับบุตรชายของครอบครัวหนึ่งซึ่งอายุ ยี่สิบ ต้นๆที่ถูกกลุ่มกบฏลัทธิเหมาสังหารเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาโดยกลุ่มกบฏดังกล่าวไปกล่าวหาว่าซูเรสนั้นมีมีความเกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่ตำรวจและก็ครอบครัวของเขาและครอบครัวเจ้าหน้าที่ตำรวจและก็ชาวบ้านในพื้นที่โดนล้างแค้นจากกลุ่มลัทธิเหมานะฮะ ผมอ่านไปอ่านมา มันไม่ใช่ story ของการที่กลุ่มกบฏลัทธิเหมาถูกปราบปรามแล้วแบบมีผู้บริสุทธิ์ซึ่งถูกลอบสังหารโดยที่เป็นการลอบสังหารผิดเป้าอ่ะผิดเป้าโดยที่ฝ่ายความมั่นคงไม่ได้ระมัดระวังคือเนี่ยไม่ใช่ story ของ story นี้นะอันนี้อ่านไปอ่านมาไปไปมาเนี่ยเรื่องราวก็คือว่ากลุ่มลัทธิเหมาเนี่ยพยายามที่จะล้างแค้นด้วยการเอาคืนผู้บริสุทธิ์ชาวบ้าน ญาติพี่น้องของครอบครัวของตำรวจในพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยเป็นกลายเป็นว่าเส้นแบ่งระหว่างฝ่ายซึ่งมีความชอบธรรมและฝ่ายซึ่งไม่มีความชอบธรรมค่อนข้างชัดเจนในปี สองพันยี่สิบเอ็ด กองกำลังความมั่นคงยิงผู้ประท้วงเสียชีวิต ห้า คนในเขตสุกมาซึ่งเป็นกลุ่มที่ชาวบ้านอ้างว่าออกมาคัดค้านการตั้งค่ายความมั่นคงแห่งใหม่ในพื้นที่ส่วนตำรวจบอกว่าพวกเขาถูกกลุ่มกบฏยุยงให้ใช้กำลังแม้ชาวบ้านยืนยันว่ากลุ่มผู้ประท้วงเพียงแค่ต้องการปิดถนนเพื่อขัดขวางไม่ให้เจ้าหน้าที่เข้าถึงพื้นที่เท่านั้นนะก็มีผู้ประท้วงนั้นโดนยิงโดยเจ้าหน้าที่รัฐรัฐบาลอินเดียเขาใช้นโยบายไม่อดทนอดกลั้นโดยเด็ดขาดต่อกลุ่มลัทธิเหมาที่เขาบอกว่าเริ่มเห็นผลแล้วแล้วก็มีฝีมือของกองกำลังสำรองประจำเขต District Reserve Guard นะ ดี อาร์ จี นี่แหละซึ่งประกอบไปด้วยคนในพื้นที่และอดีตกบฏซึ่งยอมจำนนและก็มีเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐบาลอินเดียสั่งการประสานงานในการล้างเครือข่ายบรรดาผู้ก่อการร้ายกลุ่มลัทธิเหมาออกไปนะฮะแล้ว ดี อาร์ จี หรือ District Reserve Guard เนี่ยได้เข้ามาช่วยเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงในการติดตามทางยุทธวิธีและก็แหล่งหลบซ่อนของกลุ่มกบฏ